วันนี้เรามาดูช่างจ๋อมฉาบอีกแล้วนะครับ ผนังเบา เดินประมาณ 3 รอบนะครับ ตัวนี้ ที่เหลือก็เก็บขอบให้ดีแล้วก็ใช้เกียงฉาบ เกียงฉาบกี่นิ้วช่างจ๋อม ฮะ ตัวนี้เกียงฉาบกี่นิ้ว
ทั่วไป
ทั่วไปกี่นิ้ว <laughs> จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้
แล้วเหล็กโป๊กี่นิ้วครับ FC ถามมาว่าเหล็กโป๊ใช้กี่นิ้ว 5 นิ้วหรือ 6 นิ้วครับ ยังไม่จำไม่ได้เหมือนกันครับเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ
จำไม่ได้
พอดีช่างใช้อย่างเดียวไม่เคยจำเลยครับว่ากี่นิ้ว <laughs> FC เขาถามว่าใช้เกียงกี่นิ้ว ใช้เกียงฉาบยี่ห้ออะไร เกียงฉาบเป็นของยี่ห้อน่าจะเป็นโซโลนะครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เกียงฉาบจะเป็นโซโลนะครับ
หายหมดแล้ว
หายหมดแล้วนะครับ น่าจะเป็นโซโลนะครับ แต่ตัวนี้ก็ยี่ห้อนี้เลยนะครับ ถ้าอยากจะใช้ก็ลองไปใช้ดูช่างเขาบอกว่าตัวนี้มัน นิ่ม นิ่มยังไงนะช่าง
ใช้ดี
มันกดแล้วมันเป็นไง
พอดีมือ
มันพอดีมือนะครับ แข็ง
ไม่แข็งเกินไปไม่นิ่ม
ไม่แข็งไม่นิ่มเกินไปนะครับ
พอดี
ลองไปใช้ดูนะครับ รุ่นนี้
สแตนเลส
ไม่ มันเป็นสแตนเลส ไม่แข็งเกินไม่นิ่มเกินนะครับ
สนิมไม่กิน
อันนี้ลูกชายนะครับกำลังมาฝึกงาน <laughs> ไม่ใช่ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ พอดี ลูก ไม่อยู่ห้องก็เลยพามาด้วย ธุรกิจครอบครัวครับ พยายามแผ่กว้างๆหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ เวลา ขัดเวลาปูนไม่เต็มจะได้เก็บง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ